สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ งานบ้านจ้างานบ้านบ่มีมือแล้วจ้า นั่นล่ะ งานบ้านอีกแล้วมีแต่งานบ้านกับงานบ้านงานซอง มันต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ อยากจะมาชวนพี่น้อง ให้เบาแรง เนาะ คันเฮารีดผ้าแล้วอันแต่ก่อนเคยคิดว่าจะซื้ออันแนวรีดผ้าแบบเป็นทับทับทับอันนี้พี่น้องไปเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยปานใดนะ สำหรับเฮาเองหรือเฮาบ่ถนัดก็บ่จัก เฮาสิบ่ถนัดก็ได้ แต่ก็เลยเฮ็ดจังซี่คือเก่าลางเทื่ออันมีอยู่อันแนวรีดแบบจังซี่จังซี่พี่น้องบ่ถนัดคือเก่า สิมานั่งจ้องเจาะจังซี่ล่ะคือเก่าเนี่ยนะพี่น้อง เสียเวลาจักหน่อยนั่นล่ะก็เลยสิเบาแฮงอย่างหนึ่ง พี่น้องบัดนี้มีแนวมาบอกให้เบาแฮงอย่างหนึ่งอัน สำหรับคนที่เป็นแม่บ้านเนาะค่ะคนที่เป็นแม่บ้านคือจังข่อยคือจังเจ้านี่น่ะคนที่เป็นแม่บ้านสิได้เบาแฮงเนาะอันเรื่องอันเฮ็ดความสะอาดพื้นจ้าพี่น้องซักอันซักพรมนะพี่น้อง ซักพรมจ้า ข่อยอันซื้ออันแนวอันซักพรมมาเนาะ ข่อยเลยว่าเออมันดีเนาะมันก็ดีนะ สำหรับอันที่ว่าพรมมันสกปรกสกหยังแต่ว่าเพราะว่าอยู่นี่เนาะยามหน้าหนาวมาพี่น้อง เฮาก็ต้องอัน คือจังเป็นต้นจังเฮียนข่อยน่ะเป็นบังกะโลเนาะอันเป็นบังกะโลก็ยามเพิ่นใส่รองเท้า ยามพ่อใหญ่เพิ่นใส่รองเท้ามาจากเฮ็ดงานก็ต้องใส่ยางเข้ามาในบ้านก่อนจังสิมาถอดสิ เราบ่ได้ถอดอยู่หน้าบ้านแล้วยางใส่เข้ามาในบ้านก่อนสิ ก็เลยว่าโอ้ย บ้านก็สกปรกเนาะเปื้อนสกปรก ก็เลยอันนี้พี่น้องอัน ซื้อแนวซักพรมมา ก็ถามว่าแพงบ่มันก็ แพงอยู่น้อยนึง ซื้อตอนก็ลดราคาน่ะเฮาก็อันสิบอกไว้ก่อนนะจ้าเด้อเฮาบ่ได้ป้านโฆษณาขายของให้เขาเนาะแต่เพียงแต่เฮาอยากมาบอกพี่น้องว่าแม่บ้านที่จังนำกันน่ะเนาะบ้านเบาแรง นะ นั่นล่ะ สิได้เบาแฮงเฮาเฮ็ดงานบ้าน ซักพรมทุกปีก็สิจ้างก็อยู่ช่วงหน้าร้อนก็สิจ้างก็อยู่จ้างเทื่อสองเทื่อนั่นล่ะเขาก็สิคิดแพงนะเขาสิคิดเป็นฟุตนะห้องเนี่ยห้องก็จังห้องนั่งเลยนะมันกว้างขนาดใดก็คิดอีกราคาหนึ่งห้องเล็กห้องน้อยห้องเล็กห้องน้อยก็สิคิดอีกราคาหนึ่งพี่น้อง อันปีหนึ่งก็หลายตังค์นะพี่น้องก็หลายตังค์อะนะ ก็หลายอยู่นั่นล่ะ ก็เลยตัดบอกพ่อใหญ่ว่าโอ้ที่รัก ซื้ออันนี้ดีกว่า ซื้อมาเป็นของเจ้าของเอง อันเปื้อนย่ำใดอันนั้นย่ำใดขยันมือเวลาย่ำใดก็ค่อยเฮ็ดเอานั่นน่ะ ก็เลยซื้อจ้า ซื้อแนวซักพรมมา ก็เลยอันเฮ็ดนะพี่น้อง แต่มือเฮ็ดน่ะ ตอนเฮ็ดน่ะพ่อใหญ่แล้วย่างเร็วโพด ย่างเร็วหน่อยนึงพ่อใหญ่แล้วฟ้าวแล้วสิไปทางฟ้าวไปทางนอกเนาะ ก็เลยว่าธรรมดาก็ต้องย่างช้ากว่านั้นจักหน่อยนึงมันก็สิได้ดูดตึ๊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 ดขึ้นมาจังซี่นั่นแหละเขาก็เลยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องแต่เบิ่งเด้อจ้าว่ามันดูดพรมจากข้างล่างเลยพี่น้อง มันดูด ดินดูดอัน คราบสกปรกนะพี่น้องจากข้างล่างมาเลยนะ ดูดขึ้นมาหมดเลย นั่นแหละ ดูดขึ้นมาแล้วก็ พอมันซัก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 แล้วก็เอาน้ำนะไปถิ่มเอาน้ำสกปรกไปถิ่มแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่แต่ยามเฮาใส่เฮาก็ซักเฮาก็ซักน้ำอุ่นกับอันแชมพูเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นมีแชมพูมาให้นำนะ นั่นล่ะอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าจังใดอันแต่เขาบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าบ่ได้โฆษณาขายเขาเนาะแต่เพียงแต่บอกอยากบอกแม่บ้านทุกคน อัน ว่า เฮาเฮ็ดงานเมื่อยเนาะ เฮาก็อยากเฮ็ดจัง เฮาก็อยากมีบ้าแนวอันเบาแฮงจังซี่ล่ะข่อยนะ เนี่ยตื่นมากอะฟ้าวเฮ็ดอันนั้นอันนี้โลด เฮาอยู่กับเวลานะพี่น้องเฮาอยู่เมืองนอกเฮาต้องอยู่กับเวลา นะ ตื่นมาเฮาต้องอัน วางแผนแล้วนี่เฮ็ดอันนี้ก่อนเด้อเฮ็ดอันนั้นก่อนเด้อเฮ็ดอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนคันเฮาหมดแต่มาวานเดี๋ยวสิเฮ็ดเดี๋ยวสิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเวลาก็ผ่านไปเฮาต้องเฮ็ดอย่างอื่นบัดนี้ ก็จะเป็นภาระค้างคือเก่าได้อบัดนี้นั่นล่ะ นี่แหละพี่น้องเขาก็เล่น ให้พ่อใหญ่ซื้ออันนี้ให้ ซื้อเนื้อซักพรมแล้วก็ซักแล้วก็เป็นแล้วก็ซอยแน่หยังแน่ล่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดเองแน่แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเราเฮ็ดนำ ซอยกัน นั่นล่ะใช้พี่น้องไปเบิ่งว่าเบาแห้งหลาย พี่น้องเบาแห้งหลายสะอาดพร้อม อัน บ้านก็สะอาดนำ สำหรับบ้านคนนั้นยุโรปเนาะ ยุโรปสิว่า มันชื้นเนาะพี่น้องมันชื้นมันชื้นเฮาก็สิซักได้เฉพาะช่วงหน้า summer สิแหละพี่น้องหน้าร้อนจังซี่เนาะถ้าหน้าหนาวเฮาก็ซักบ่ได้เพราะว่า มันบ่แห้งมันแห้งยากแล้วมันสิเม็ดมันก็สิเฮ็ดให้เฮียนเหม็นอับคือเก่าเฮ็ดไม่ได้เหม็น อับแห้งกว่าเก่าเพราะว่าคันเฮามาซักมันบ่แห้งนะพี่น้อง เฮาก็สิซักได้ช่วงนี้ล่ะ ที่ว่าเฮาพอเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่เป็นแม่บ้าน สิเบาแห้งจ้าพี่อันพ้นแม่บ้านอย่าพลาดเด้อจ้าเด้อเบิ่งแล้วก็เบิ่งแล้วก็นั่นเอา แต่สิบอกไปก่อนบ่ได้โฆษณาให้เขา แต่อยากให้ พี่น้องอัน คนที่เป็นแม่บ้านได้เบาแห้ง ซอยได้หลายพี่น้องซอยได้หลาย แห้งช่วงหน้านี้กำลังอ่านมีแดดเนาะ มีแดดก็พอได้ซักอัน พรมซักหยังแน่ ซักอันน้ำอันบันไดนะพี่น้องกับผู้ใดมีบ้านบันไดสองชั้นน่ะก็แห้งดี เขาจะมีอันแนวอันขูดบันไดให้พร้อมพี่น้อง เขาจะมีแนวขูดบันไดให้เฮานำเขาจะมาเป็นเซตเลยนะ ขูดบันไดขูดหยังสารพัดปันเมียมาเป็นเซตเลย แล้วเพิ่นก็จะมีอันครีมอันแชมพูซักให้นั่งอันคันบ้านใดมีหมาก็จะบอกว่าสำหรับอันซักอันพรมสำหรับให้มีหมาสินะก็จะบอกพร้อม แล้วก็คันผู้ใดอัน มันน่ะสกปรกแห้งนะ เขาก็จะบอกสำหรับdeep clean นะพี่น้องว่า ซักอันลึกๆนะให้มันสะอาดแห้งนะ นั่นแหละก็ได้เมียนเฮียนเด็กเล็กเด็กน้อยฮะก็ติจังว่าแล้วเนาะลูกเต้าก็ติเฮ็ดของหกของเฮียนะพี่น้อง ให้พี่น้องได้ไปเบิ่งกัน สิได้เบาแห้งสิเลยพี่น้องเอ้ยคนเฮาเป็นแม่บ้านเฮาก็ต้องเฮ็ดสารพัดสารเพก่อนบ่พี่น้อง ตื่นมาก่อนจะไปเฮ็ดงานได้เนี่ย ตื่นมาก็เป็นงานโลด เพราะว่ายามมันวันหยุดเฮาก็ต้องเฮ็ดอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นแน่ส่วนสิฮอด ลางเทื่อเฮ็ดบ่แล้วก็วันจันทร์วันอังคารวันนั่นน่ะพุ่นน่ะ ลางเทื่อก็เลิกงานมากอะ3 ทุ่มอาบน้ำได้หยังแล้วก็มาซักมารีดต่อสิคือจังมื้อนี้น่ะบ่ทันแล้วบ่แล้วได้นี่ ที่สิได้เวลาไปเฮ็ดงานกันนะ ก็ต้องกลับมาก็ต้องมาเฮ็ดใหม่มาเฮ็ดต่อ ก็ยังว่าหาเวลาให้ได้ ก็ช่วยประหยัดเวลานำแล้วจังว่าก็เฮ็ดซักพรม ซื้อแนวซักพรมมา พอได้ เบาแห้งแน่ บ่ต้องไปจ้างเขา จ้างเขาก็คิดเป็นฟุต ห้องนี่หลายปันไดห้องนั้นหลายปันไดกว้างปันได แห่งผู้ใดมีเฮือนหลังใหญ่ๆให้ต้องจ่ายแพงนะพี่น้อง สรุปแล้วเขาก็ซื้อของเจ้าของดีเลยเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ อันสิหนวกหูจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อมันสิหนวกหูจังน้อยแต่เขาก็พยายามอันบอกนั่นล่ะพยายามว่าอันบอกนะว่าจังใดจังใดเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแล้วสิเห็นอันสิเห็นว่าเป็นจังใดเนาะว่า อันสะอาดปานใดเนาะ แล้วพี่น้องเอาไปคิดเอาเนาะบ่ได้บอกว่าอันนั้นอันนี้บ่ได้โฆษณาสิแน่ๆบ่ได้เน้นว่าโฆษณาให้เขาเพียงแต่มาบอกพี่น้องว่าคุณจะเป็นแม่บ้านที่ได้เบาแห้งเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะคะ พี่น้องมาเฮ็ดความสะอาดบ้านจ้ามานี่พี่น้องเห็นบ่ เครื่องอัน เฮ็ดความสะอาดบ้าน พี่น้องเห็นบ่มันดูดดีๆได้พี่น้องเห็นบ่ มันซักฟอกแต่มันซักอันเครื่องสกปรก พี่น้องเห็นบ่มันสิไหลขึ้นนะ มันสิปั่นแล้วมันก็สิไหลขึ้น พี่น้องเบิ่งนะ แต่เล่น slowly I want to see พี่น้องเห็นว่ามันสิปั่นขึ้น Spray first spray พี่น้องเห็นว่ามันสิปั่นความสกปรกขึ้นเนาะ มันจะปั่นสิ่งสกปรกขึ้น พี่น้องกันปะ มันสิปั่นของสกปรกออกจากกัน พรมเฮาเนาะ อย่างดีเลยพี่น้องเอ๋ย เฮาบ่ได้มาโฆษณาให้เขาเด้อจ้าเด้อแต่เฮาอยากเบิกบอกว่า มันใส่ซักพรมในอย่างดีเลย เฮาเฮ็ดกับน้ำอุ่นจ้า ข้างหลังก็สิมีอันปล่อยน้ำเนาะ เนี่ยหมองปล่อยน้ำมัน มองหลังก็สิปล่อยน้ำมันเนี่ยออกมาพี่น้องกันบ่เนี่ยสิปล่อยน้ำออกมาสเปรย์น้ำออกมาแล้วก็จะถูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องกันบ่ วันนี้มันก็จะซักอย่างดีเลยพี่น้องซักพรมเราไม่ต้องไปจ้างเขาเนาะ ถ้าเราไปจ้างแล้วมันแพง ซื้อมาให้เราเองเลยพี่น้องเห็นบ่ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งซื้อ พ่อใหญ่เป็นคนเฮ็ด พี่น้องกันบ่ เฮาสิเฮ็ดยามใดก็ได้เฮาสิซักยามใดก็เป็นของเฮาเอง พี่น้องเบิ่งเนาะ ใส่ดีดีพี่น้องใส่บักอย่างดีเลย แล้วก็ซัก ทั่วๆบ้าน สำหรับคนที่เป็นแม่บ้านนะคะ สำหรับคนที่เป็นแม่บ้านนะคะ ซักพรมจ้าเครื่องซักพรมจ้า เนี่ยพี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะ ซักอย่างดีข้างหลังก็สิปล่อยน้ำเห็นสิปล่อยน้ำเนาะ ของปล่อยน้ำมันออกมา เพราะว่าก็จะมีน้ำยามาให้พร้อม เฮ้ย สำหรับคนที่เป็นแม่บ้านด้วยจ้า แม่บ้าน มาเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง You can slowly. I want to see. Yeah. พี่น้องเบิ่งดูมันปั่นขึ้นมา มันดูดความสกปรกขึ้นมาพี่น้องเบิ่งเบิ่ง มันดูดความสกปรกขึ้นมาจ้าพี่น้องเห็นบ่ สำหรับแม่บ้านนะจ้าเด้อผู้ใดเป็นแม่บ้านซอยเบาแห้งหลายบ่ต้องไปจ้างเขาเนาะ เฮ็ดยามใดก็ได้ เนาะ เบาแห้งสำหรับคนที่เป็นแม่บ้านก็จังเฮา เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ มันก็จะดูดความสกปรกขึ้นมา ซักพรมจ้าซักพรมจ้า พี่น้องเห็นบ่สะอาดขึ้นหลายต่อหลายเท่าเลย พี่น้องเห็นบ่มันปั่นความสกปรกขึ้นมาจากข้างล่าง มันปั่นขึ้นมาจากข้างล่างนะพี่น้องบ่สะอาดบ่ สะอาดดีขนาดเลย Bring this way, please. มันดูดกันมาบายางค่ะเลยพี่น้องให้เบิ่งซื่อๆจ้า ทำความสะอาดสำหรับคนที่เป็นแม่บ้านก็จังเฮาเนาะ